สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุดจะชวนมาทำขนมไข่ค่ะ เป็นขนมไข่สูตรใส่นมสดนะคะ หอมนุ่มอร่อยค่ะ ส่วนผสมต่างๆ ป้าสุดจะให้ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สามารถติดตามดูได้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลำดับแรกให้นำแป้งเค้กมาร่อนพร้อมกันกับผงฟูนะคะ เติมผงฟูลงไป 1 ช้อนชาค่ะ แล้วร่อนพักแป้งไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ล้างไข่ให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตอกไข่ใส่ในชามผสมค่ะ ทำการแยกไข่ขาวและไข่แดงนะคะ เราจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ นำไข่ขาวใส่ในชามผสมนะคะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูค่ะ ส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องตีไข่นะคะ ก็สามารถที่จะตีด้วยตะกร้อหรือส้อมก็ได้นะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเยอะกว่าสักนิดนึงค่ะ เติมน้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตีด้วยสปีดสูงค่ะ เมื่อไข่ขึ้นฟูแล้วนะคะ ให้เติมน้ำตาลทรายสัก 3 รอบนะคะ การเติมครั้งละน้อยๆนะคะ จะทำให้ น้ำตาลละลายได้ดีกว่าค่ะ จากนั้นก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง ไข่ขาวตั้งยอดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไข่แดงมาเติมลงไปเลยค่ะ แล้วตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะแนววางไว้มันจะเริ่มแห้งนะคะ ต้องใช้ตัวช่วยกวาดลงไปค่ะ ตีให้เข้ากัน และเมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เติมเกลือลงไปค่ะ เติมเกลือ เติมวานิลา ป้าสุดจะใช้กลิ่นวานิลาบัตเตอร์นะคะ ใครไม่มีกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ก็ใช้กลิ่นวานิลาธรรมดาได้ค่ะ จากนั้นเติมแป้งค่ะ 3 รอบเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อจะได้ผสมได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แป้งไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ ช่วงที่ตีแป้งให้ใช้สปีดต่ำนะคะ เป็นการคนแป้งให้เข้ากันก็พอค่ะ แล้วก็อย่าตีแป้งนานเกินไปค่ะ การตีแป้งนานเกินไปเนี่ยจะทำให้เนื้อขนมเหนียว เพราะฉะนั้นเราแค่ ตีเบาๆ แล้วก็ให้เนื้อแป้งมันเข้ากันเท่านั้นก็พอค่ะ เมื่อเติมแป้งหมดแล้วนะคะ คนเข้ากันดีแล้วนะคะ ย้ำว่าต้องคนให้เข้ากันและก็เนื้อเนียนก่อน เราก็จะเติมนมสดลงไปค่ะ ป้าสุดลืมถ่ายตอนเติมนมสดเฉยเลย เอาเป็นว่าเติมนมสดเสร็จก็ตีให้เข้ากันนะคะ ตีให้เข้ากันแล้วก็เตรียมหยอดได้เลยค่ะ เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ ง่ายๆค่ะ ป้าสุดจะใช้ถ้วยอลูมิเนียมรองก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยถ้วยกระดาษค่ะ และในช่วงนี้นะคะ สามารถวอร์มเตาอบไว้ก่อนได้เลยค่ะ เราจะใช้อยู่ที่ 180 องศาค่ะ แล้วก็เวลาอบประมาณ 20-25 นาทีค่ะ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบได้เลยนะคะ ใช้ความร้อน 180 องศานะคะ เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ได้แล้วค่ะ ขนมไข่ฟูฟูหอมหอม เราก็มาวางไว้บนตะแกรงนะคะ เพื่อให้คลายความร้อน ฟูและสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวป้าสุดจะให้ดูความนุ่มนะคะ นุ่ม หอม ต้องชิมค่ะ น่ากินแบบนี้ต้องชิมใช่ไหมคะ สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ ขายได้แน่นอนค่ะ หอมหวานนุ่มมากค่ะ อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ